อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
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 Love2020channel นะครับ รายการคุณทำกรรมแต่งนะครับ มีคนเขาถามมานะครับ แล้วก็ ผมสงสัยเองด้วยนะครับ อาจารย์ ก็คือเรื่องของการเห็นผี
ครับผม
เห็นผีเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วมีจริงไหม หรือว่าเป็นอุปทานนะคะอาจารย์
ถ้าคนเชื่อว่าบุญกรรมมีนะครับ
ครับ
ผีมีเทวดามีครับผม
ครับผม แล้วทีเนี้ยครับ การสิ่งที่มีแล้วทำไมเราถึงได้เห็น หรือว่าทำไมบางคนถึงได้เห็นในสิ่งเหล่านี้ครับอาจารย์
ก็มันจะมีสองเคสนะ
ครับผม
เคสที่เห็นโดยบังเอิญนะครับ
ครับ
ก็อย่าง ยูทูบเบอร์บางท่านที่มีชื่อเสียงตอนนี้นะครับ
ครับ
กับ เห็นโดยการปฏิบัติธรรมนะครับ
ครับ
เห็นโดยบังเอิญเนี่ยรวมถึงเด็กๆด้วยนะครับ
อ๋อ
เด็กๆบางท่านเนี่ย เกิดมาเนี่ยจิตเขาจะบริสุทธิ์พอจิตบริสุทธิ์เนี่ย มันก็จะเห็นอะไรที่ ตาคนธรรมดามองไม่เห็นนะครับ
ก็อย่างนี้ผมว่าโอ้ยถ้าอาจารย์เล่างี้ผมก็คือมีเหตุการณ์หนึ่งครับอาจารย์
อ่ะฮะ
ก็คือเคยขับรถไปแรกๆที่ขับรถนะครับ
ครับผม
ก็ขับไป ในถนนเส้นหนึ่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
เส้นไหนบอกได้ไหมครับ
ก็แถวแถวพหลโยธินแล้วนะ
อ๋อก็เส้นพหลนั่นแหละครับ
ก็คือขับไปประมาณสัก3 ทุ่มฮะกำลังกลับจากที่ทำงาน
<laughs> ครับผม ครับ
ขับไปแล้วผมก็หันไปเห็นกระจกมองข้างครับ
อือฮึ
เห็นเหมือนคนเห็นตอนแรกเห็นมองไปเนี่ยขับไปเหมือนเห็นคนแบบนึกว่าคนประสบอุบัติเหตุ
ครับผม
นะครับ แล้วก็มีเลือดอาบเต็มตัวเลย
อืม
แล้วพอก็คว้าโทรศัพท์อีกเงินก็คว้าโทรศัพท์ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะจริงๆก็ไม่สมควรจะหยิบโทรศัพท์ตอนนั้นนะฮะ
ครับ
ก็คว้าโทรศัพท์จะกด นึกว่ามีเหตุแบบไม่ดีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ก็จะหยิบโทรศัพท์โทร แต่มองก็มองกระจกข้างอีกทีนึง
อืม
ปรากฏว่าไม่เห็นอะไรแล้ว
อืม
หายไปแล้ว
อืม
ก็ตกใจเหมือนกันนะฮะอย่างนี้เรียกว่าเห็นโดยบังเอิญใช่ไหมฮะ
ครับผม ก็ผมว่าน่าจะจิตใจคุณช่วงนั้นกำลังนิ่งนะครับนะก็เลยเห็นภาพ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวิญญาณพวกนั้นนะเขาอาจจะกำลังขอความช่วยเหลือจากคุณนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าอาจจะรู้ว่าคนคนเนี้ยกูขอได้
อ๋อ อื
อืม
ก็คือมันก็เป็นความบังเอิญซึ่งตอนก็ยังเป็นประสบการณ์ที่นึกแล้วก็ยังขนลุกจนทุกวันนี้นะครับ
ใช่ ครับผม
แล้วถ้าเกิดเห็นจากการปฏิบัติธรรมเป็นยังไงฮะอาจารย์
ก็
พอมีประสบการณ์หรือมี
เดี๋ยวผมจะเล่า
เล่า ครับผม
ของผมให้ฟังก่อนก่อนที่ผมจะปฏิบัติธรรมเนี่ยนะฮะ
ครับ
อดีตผมก็เคยเสเพมาก่อนผมเที่ยวเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
คืนนั้น เลิกจากRCA
อ๋อ RCA ด้วยโอ้โห RCA ด้วยนะฮะไม่ธรรมดาเลยฮะ
ครับ ผมยังทัน
ตั้งแต่ RCA นะครับครับ
นะฮะ ก็กลับมาขับรถกลับมา ผิวเปิดกระจกผิวปากนะครับ
อ๋อครับ
บริเวณที่ผมเห็นนะ เอาผมพูดเลยนะฮะหน้ามหาลัยแห่งหนึ่งที่อยู่ริมถนนเทพรัตน์นะครับ
อืมครับ
ก็ตอนนั้นเขากำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จนะกำลังก่อสร้างนะครับ
ครับ
ก็ผมผิวปาก ไฟผมก็ไม่ได้ขับมาเร็วเพราะว่าผมดื่มมาด้วยนะฮะ
ครับซึ่งแต่จริงๆตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับดื่มไม่ขับนะครับเมาไม่ขับนะฮะ
ก็ ครับ ครับ ผมก็ขับมาเรื่อยๆพอผ่านตรงนั้นแล้วผมผิวปากเพลงมันทำให้เรา อารมณ์มันได้
เพลิดเพลิน
อารมณ์มันได้นะครับ
ครับ
พอผิวปาก ผมเห็นเงาดำอยู่ข้างหน้ารถ
ครับ
เงาดำแต่มองไม่รู้ว่านั่นอ่ะคือรูปร่างก็คือคน
ครับผม
แต่ไม่เห็นหน้าเห็นตาเห็นแต่เงาดำ
ประชิดประชิดเลยใช่ไหมฮะ
ก็ห่างไม่ถึง20เมตรหรอกครับ
อ๋อครับ
พอผมผ่านไปตรงจุดเงาดำนั้นนะมันเหมือนมีอะไรมาชนรถผมดังตึก
โอ้
แต่ผมหันหลังไปก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม
นี่ก็เป็นประสบการณ์นะครับซึ่ง
ครับ
ก็แล้วรถมีรอยร่องรอยอะไรไหมฮะไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยครับ
ก็ดูแล้วไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะ
แล้วตอนเช้าแอบไปเช็คด้วยว่ามีใครมีอุบัติเหตุเลยเกิดขึ้นบ้างไหม
ก็ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ก็เป็นประสบการณ์แปลกๆนะฮะ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ต้องแล้วอาจารย์ได้มีประสบการณ์ได้เจออีกไหมฮะ
ผมเยอะครับเอาไว้วันหลังค่อยเล่าให้ฟังนะครับ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยเราเมื่อกี้คุณถามว่า
ถ้าเกิดเห็นโดยการปฏิบัติธรรมเป็นยังไงครับ
ฮะ คือจริงๆนะครับการเห็นด้วยการปฏิบัติธรรมเนี่ย เวลาเรานั่งสมาธินะครับจิตเรานิ่ง
ครับ
บางท่านเขาจะเรียกว่าตาที่สามนะครับ พอตาที่สามเปิดนะ ดวงตาเนี้ยมันจะทำให้เราเห็นในสิ่งที่เป็นมิติที่ซ้อนภพ
ครับ
อีกอันอยู่อีกอันหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
ในอดีตผมก็เคยได้แต่ผมได้จะเป็นได้ยินเสียงซะมากกว่านะฮะ
อืม
เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยผมเคยได้ยินเสียง เหมือนกับคนมาพูดแว่วๆใกล้ๆหูเนี่ยสองข้างเนี่ยนะฮะ แล้วรอบข้างผมเนี่ยมีแต่คนนั่งสมาธิไม่มีใครลืมตาไม่มีใครพูดอะไรกันเลยนะฮะแต่มันไม่มีเสียงพูดมุมมัมมุมมัมมุมมัม
ครับ
ก็ พอจากนั่งบ่อยๆจนรู้แล้วว่า นะ ไอ้สิ่งที่เสียงที่เราได้ยินก็คือเสียงเทวดาท่านมาสรรเสริญว่าคนพวกนี้ดีนะ
อื ม
มา มีจิตใจที่ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะมี
อ๋อ ก็เป็นอ๋ออย่างนี้ก็คือมีเทวดาเสียงเทวดาด้วยเหรอครับ
ใช่
อ๋อนี่ผมเพิ่งไม่เคยได้ยินเลยว่ามีแบบนี้เลยอ๋อครั้งแรก
ครับมีครับ
แล้วทีเนี้ยครับอาจารย์ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้เห็นได้พบได้เจอสิ่งที่เราควรจะทำเราต้องทำอะไรครับ
คือ
ต้องทำยังไงทำตัวยังไง
สมมุติว่าถ้าเราเห็
อย่างผมตกใจมากเลยนะวันนั้นอะ
นวิญญาณเนี่ยเราควรจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเพราะจริงๆแล้วพวกนั้นเขาก็รู้อยู่ว่าเอ้ยคนนี้ถ้าเกิดกูโผล่ให้เขาเห็น
ครับ อืม
เขาสามารถช่วยเราได้
อื ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขานะครับ
ใช่ ก็ง่ายๆครับไปใส่บาตรแค่นั้นแล้วก็บอกเลย อุทิศให้กับวิญญาณที่เห็นเมื่อคืนนี้
อืม
เหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้
ไม่ต้อง
เดี๋ยวมันตรงไปหาเขาเอง
ไม่ต้องตกใจกลัว
ไม่ต้องไปตกใจกลัวครับ
เดี๋ยวตกใจจะกลายเป็นเราประสบอุบัติเหตุไปอีก
ใช
ใช่ไห่มฮะเราก็ต้อง save ตัวเองในการตั้งสติให้ดีฉะนั้นก็คือถ้ามีโอกาสได้เห็นก็ต้องตั้งสติให้ได้นะครับ
ครับผม ครับผม
อาจารย์ก็ แล้วพออาจารย์ได้ยินเสียงเทวดาหรือ สื่อได้เงี้ยอาจารย์ทำยังไงต่อครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรครับเราก็ไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจอะไรกับมัน เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องถ้าคนปฏิบัติธรรมถึงขั้นจะรู้จะเห็นพวกนี้กันทุกคนนะครับ
อืม อ๋อ
ยกเว้นบางท่านที่ เป็นการปฏิบัติธรรม บางอย่างที่ไม่ได้เปิดรับอะไรพวกนี้
ครับ
ก็จะได้แต่ความนิ่งความสงบในใจเขาเท่านั้นนะฮะ
อืมครับ
แต่พวกมีฤทธิ์มีอะไรเนี่ย ก็จะเห็นและจะสัมผัสอะไรพวกนี้ได้นะครับ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์นะครับที่น่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็ขนหัวลุก <laughs> ที่ได้ประสบมานะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ
ครับผม
คุณทำกรรมแต่งนะครับของเรานะครับวันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับอาจารย์
ก็เดี๋ยวผมดูดวงฟรีให้10ท่านนะครับสำหรับท่านที่แชร์ประสบการณ์การทำความดีนะครับ
สำหรับทำความดี EP นี้เราพิเศษไหมฮะเพิ่มเป็นเรื่องลี้ลับที่เจอหรือว่ายังไงดีฮะ
ก็เอาเป็นความดีก็แล้วกันครับเพราะจริงๆ
ของความดีดีกว่าเนาะทำบุญดีกว่าโอเค
ทำบุญดีกว่าเป็นเรื่องบุญดีกว่านะครับ
ได้ครับก็เป็นความ ทำบุญนะฮะ
ครับผม
10ท่านนะครับเขียนเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับการทำบุญที่คุณทำเองในวันนี้นะครับเขียนไปสั้นๆไม่ต้องเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวทีมงานของเราอ่านแล้วเดี๋ยวจะคัดเลือกขึ้นมา10ท่านนะครับแล้วให้ติดต่อกลับไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์นะครับ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ